สวัสดีครับ สวัสดีท่านสมาชิกชมรมคนชอบการ์ตูนทุกๆท่านกันด้วยนะครับ เพื่อนๆมีพระเอกในโลกเกมแฟนตาซีที่ชื่นชอบกันไหมครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นพระเอกก็ได้ เป็นตัวละครที่แบบว่า พอเราได้เห็นเขาโลดแล่นในโลกเกมแฟนตาซีให้เราได้เห็น แล้วเรารู้สึกชื่นชอบตัวละครตัวนี้เป็นอย่างมาก สำหรับผมตัวละครตัวนี้เพิ่งจะพุ่งทะยานขึ้นมาสู่พระเอกในโลกเกมแฟนตาซีที่ผมชื่นชอบมากที่สุดเลยล่ะครับ นั่นก็คือฮิสึโตเมะราคุโระหรือ เอ เค เอ ในเกมของเขาก็คือซันราคุนั่นเองล่ะฮะ โดยในคลิปนี้ผมจะขอเรียกเขาว่าซันราคุก็แล้วกัน ซันราคุเป็นพระเอกประเภทที่ถ้าไม่ชอบก็จะไม่ชอบไปเลย แต่ถ้าชอบก็จะชอบเป็นอย่างมาก ก็เท่าที่ผมสังเกตเห็นเนี่ย ผู้คนส่วนมากจะเอนเอียงมาทางชอบซะส่วนใหญ่นะ ทีนี้ชื่นชอบซันราคุเพราะเหตุผลอะไรกันล่ะ ผมก็จะมาค่อยๆไล่เรียงไปตามความคิดของผมนะครับ อย่างแรกเลยผมชื่นชอบ mindset ของเขาครับ ที่พอผมได้รู้ว่าซันราคุมันมีรสนิยมในการเล่นเกมขยะ ว่ากันง่ายๆก็คือ เขาชอบเล่นเกมที่คนปกติไม่ค่อยจะเล่นกันนั่นแหละ ชอบเล่นไม่พอแถมยังเก็บสะสมและแยกหมวดหมู่เป็นอย่างดี ผมมองว่าเออ หมอนี่มันดูน่าสนใจดีว่ะ เป็นพระเอกที่เราไม่ได้เห็นกันบ่อยๆอย่างแน่นอน ก็ต้องยอมรับเลยว่าเกมเมอร์หลายๆคนต้องเอาเขาเป็นเยี่ยงอย่างจริงๆ ที่แม้ว่าเกมที่เขาเล่นมันจะเป็นเกมขยะสักแค่ไหน แต่ซันราคุก็ตั้งใจและเต็มที่กับเกมที่เขาได้เล่นทุกเกมจริงๆ ปากก็บ่นเกี่ยวกับเกมไม่หยุด แต่ก็เคลียร์จบทุกเกมที่ได้เล่นเลย ถือว่าร้ายกาจไม่เบาจริงๆครับสำหรับชายคนนี้ ผมชื่นชอบความ real ของซันราคุมากครับ เขาเป็นเกมเมอร์คนหนึ่งที่ติดเกมงอมแงมเป็นอย่างมาก แต่ก็ไม่ลืมที่จะรักษาสัญญาตามกฎของครอบครัวของเขาที่ตั้งเอาไว้ว่า เช้าและเย็นของวันอาทิตย์ ทุกคนจะต้องมากินข้าวและพูดคุยกันอย่างพร้อมหน้า เพราะถ้าไม่ทำแบบนั้นแล้วแล้วก็ แต่ละคนก็จะจมอยู่กับงานอดิเรกของตัวเอง จนเสียโอกาสได้เจอหน้ากันไปเลย ผมมองว่ามันเป็นแบบอย่างที่ดีมากๆเลยครับ มันเป็นการให้อิสระทำให้เราได้ใช้เวลาอยู่กับตัวเอง ไม่เครียดและไม่กดดัน ดีกว่าการบังคับว่าเธอจะต้องทำแบบนี้นะ เธอจะต้องเป็นแบบนี้นะ เป็นไหนๆ เพื่อนๆก็ลองเรียนรู้และนำไปปรับใช้ดูได้เลยนะครับ เพราะว่าถ้าผมมีครอบครัวผมก็เชื่อว่าผมก็คงจะทำประมาณนี้เหมือนกัน อ่ะ เรากลับมาที่ตัวซันราคุกันต่อ การเริ่มต้นเกม วี อาร์ Full Dive นะครับ แน่นอนว่าเราก็ต้องออกแบบตัวละครของเราที่จะเข้าไปโลดแล่นในเกมก่อน ถ้าอย่างบางคนก็คงจะออกแบบตัวละครออกมาแบบว่ามันดูเท่บาดตาบาดยายกันเลยทีเดียว แต่ถ้าเป็นซันราคุ ที่นี่เราไม่ทำกันแบบนั้น ซันราคุยอมขายชุดเกราะตอนเริ่มต้นทั้งหมด เพื่อไปซื้ออาวุธดีๆแทน และก็ไม่ลืมที่จะหาอะไรมาคลุมใบหน้าเอาไว้ ก็เลยออกมาเป็นนกฟ้าเปลือยท่อนล่างอย่างที่เราเห็นกันครับ แถมตัวเขาก็ไม่ลืมที่จะให้ความสำคัญและคำนึงถึงตัวเกมว่า ค่าความโชคดีมีผลต่อ critical และการ drop เพราะอย่างนั้นจึงทำให้ซันราคุเลือกพื้นเพเป็นผู้พเนจร ถึงแม้พลังการป้องกันจะขึ้นยาก แต่ได้รับความโชคดีมาแทน ทำให้รู้ได้เลยว่าประสบการณ์ในการเล่นเกมขยะของเขามันสูงมากแค่ไหน ไม่ใช่มือสมัครเล่นเลยจริงๆ และบุคลิกของซันราคุนะครับ เขาจะเป็นคนบ้าๆบอๆและกาวเอามากๆ โดยส่วนตัวผมชื่นชอบพระเอกบุคลิกแบบนี้อยู่แล้ว ถ้าเราดูอนิเมะสักเรื่องที่พระเอกเก๊กมาดขรึมและทำให้บรรยากาศตึงเครียดอยู่ตลอดเวลา ผมคิดว่ามันไม่ work แน่ๆ แต่ตัวของซันราคุนี่คือสอบผ่านเลยครับ เขาพาพวกเราเข้าไปยังโลกของเกมได้แบบไม่มีคำว่าน่าเบื่อเลย กลับกันมันรู้สึกสนุกสนานและตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลาซะด้วยซ้ำ ท่าทีชั่วร้ายของซันราคุที่เวลาได้สู้กับ monster ในเกม มันทำให้เรา enjoy ไปกับเกม Shangri-La Frontier ไปด้วยเลยจริงๆ และจุดที่ทำให้ผมชื่นชอบตัวละครตัวนี้มากที่สุดเลยก็คือ skill play ของเขาครับ skill play หรือการเล่นของซันราคุเนี่ยนะครับ เราสัมผัสได้จริงๆเลยว่า ฝีมือของเขาเป็นของจริงและเก่งเอาโคตรๆที่ถึงแม้ว่าศัตรูจะเก่งกาจถ้าสู้ด้วยแล้วก็ไม่ใกล้เคียงกับคำว่าชัยชนะอย่างแน่นอน แต่เขาก็สู้แบบไม่ถอย และมีลูกเล่นอะไรต่างๆ งัดออกมาโชว์ให้เราได้ทึ่งแล้วทึ่งอีก จนเราต้องอุทานในใจว่า เอ็งนี่มันเก่งจริงๆ ตอนที่ซันราคุได้สู้กับเวเทอร์เอมอน unique monster ที่เคยเป็นมนุษย์ที่แข็งแกร่งที่สุดในยุคแห่งเทพเนี่ย มันจะเป็นฉากต่อสู้ในความทรงจำไปอีกนานเลยล่ะครับ ผมชอบเล่ห์เหลี่ยมในการต่อสู้ของซันราคุมากๆ เขาแสดงให้พวกเราได้เห็นแล้วว่า เขาไม่ได้เล่นเกมขยะเพียงเพราะแค่มันเป็นรสนิยมของเขาเท่านั้น แต่ยังเรียนรู้และนำประสบการณ์ในการเล่นเกมขยะมาประยุกต์ใช้ใน Shangri-La Frontier อีกด้วย อย่างที่ตัวเขาบอกว่า เทียบกับเกมนี้แล้ว ฉันเคลียร์เกมขยะที่ไม่สมเหตุสมผลมานักต่อนักแล้ว เรื่องนี้มันมีความสมเหตุสมผลเป็นอย่างมาก ถ้าเทียบกับเรื่องอื่นในโลกเกมแฟนตาซี อย่างพระเอกบางเรื่องที่โผล่มาจู่ๆก็เทพเลย เอาเฮ้ยอะไรวะ ไงเป็นอย่างนั้นไปได้ แต่ถ้าเป็นซันราคุใน Shangri-La Frontier นะครับ เราจะได้ค่อยๆเห็นซันราคุพัฒนาความเก่งไปเรื่อยๆ ที่ในช่วงระยะเวลาแรกๆ เขาก็ตี monster ฟาร์มของเหมือนผู้เล่นทั่วๆไปคนนึงเนี่ยแหละครับ และที่ดูเหมือนว่าซันราคุมีฝีมือที่สูงกว่าผู้เล่นทั่วๆไป นั่นก็เป็นเพราะว่าถ้าให้เทียบ monster ในเกม Shangri-La Frontier กับ monster ติด bug ในเกมขยะที่เขาตีไม่เข้าเนี่ย แค่นี้ถือว่าสบู่ สบาย สรุปสั้นๆง่ายๆก็คือซันราคุไม่ได้ bug แต่อย่างใด แต่เขามีประสบการณ์และมีฝีมือที่สูงกว่าผู้เล่นทั่วๆไปก็แค่นั้นเอง แต่ส่วนของความรักและความเอาใจใส่ที่มีให้ต่อแฟนสาวอย่างเอมูนยังต้องเรียนรู้อีกเยอะ ถือว่ายังสอบไม่ผ่านนะซันราคุคุง ก็ต้องรอติดตามดูในอนาคตกันว่าซันราคุจะพาพวกเราไปประจนภัยในรูปแบบไหน และมี unique monster อะไรรอพวกเรากันอยู่บ้างสำหรับ Shangri-La Frontier ครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ ชอบไม่ชอบในตัวของซันราคุยังไงกันบ้าง หรือว่ามีพระเอกหรือตัวละครในโลกเกมแฟนตาซีในดวงใจเป็นใคร ก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ถ้าในคลิปนี้มีอะไรผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขอกราบขออภัยและชี้แนะผมด้วยนะครับ ช่วงนี้ฝนฟ้าอากาศแปรปรวนยังไงก็รักษาสุขภาพร่างกายกันด้วยนะครับเพื่อนๆ ขอบคุณที่ดูคลิปมาจนถึงตอนนี้ เพราะว่าการ์ตูนมันเป็นมากกว่าการ์ตูน ผม Fable ไอ เอ็กซ์ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับในคลิปนี้ สวัสดีครับ